ครับวันนี้ลุงจงเอาหลวงพ่อโสธรมาให้ชมอีกหนึ่งองค์นะครับเพื่อนๆ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะครับ โอ้องค์นี้ก็สวยนะครับสวยนะ นี่ครับ พอดี ช่างที่ทำงานช่างก่อสร้างในไซต์งานลุงจงนี่พอดีมาเจอกัน ท่านอนุเคราะห์ให้ถ่ายทำนะครับ โอ้แสงก็วูบๆวาบๆนะ เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับลุงจงจะส่องยังไงจะให้เห็นเนี่ย เห็นเนื้อเนาะไม่เห็นครับลุงจงอยู่นอกสถานที่ด้วยครับไม่มีขาตั้งกล้องแล้วก็ไม่ได้เอา ถ้ามีขาตั้งกล้องก็จะได้ใส่ขยายให้ใส่แว่นใส่ส่อง ลงกล้องให้ดูเนาะ ไม่ได้ใส่ขากล้องมันจะใส่แว่นขยายไม่ได้ เดี๋ยวลุงจงลองใส่ลองดู กระจกมัวหมดแล้วครับมองไม่ค่อยเห็นแล้วนะ ไม่เห็นเลยครับ เก่ามากนะครับกระจกมัวหมดเลย โอ้ แต่ ถ้าลงกล้อง ถ้าไม่ผ่านกล้องโทรศัพท์นะครับสวยนะครับ ถ้าไม่ผ่านกล้องโทรศัพท์นะ นี่ครับดูมุมนี้นะครับสวย เหมือนจะมี ตรง ข้อเท้าเป็น จุดดำๆลุงจงไม่แน่ใจ ตรงฐานนะครับเขียนว่าพระพุทธโสธรนะครับ เนื้อสวยมากนะครับอยู่ในตลับ เงินสวยๆเลยนะครับ ตลับสแตนเลสสวยๆเลย แต่ว่า น่าจะนานแล้วเนาะ เพราะว่าพลาสติกนี่หมองมัวหมดแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณช่างนาถนะครับช่างนาถ สวยครับสวยอยู่ เป็นหลวงพ่อโสธรรูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะครับสวยๆอีกหนึ่งองค์ลุงจงเอามาให้เพื่อนๆได้ชมบารมีด้วยกันนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงจงคุยใหญ่ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอ้ยอยากจะแกะดูเนาะ เดี๋ยวไว้วันหน้า ได้ขออนุญาตเจ้าของพระก่อน สวยครับแต่ส่อง ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะกระจกมัวเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ